ดังได้ยินมาแต่กาลล่วงแล้ว ยังมีสกุณโปดกนกแขกเต้าสองตัว พี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกัน อาศัยอยู่ในป่างิ้วแทบข้างแห่งเขา ข้างเหนือลมมีบ้านโจรอยู่500 ข้างใต้ลมมีอาสมฤๅษีอยู่500 ในกาลเมื่อลูกนกแขกเต้าทั้งสองตัว มีขนปีกยังอ่อน เกิดลมพายุใหญ่พัดมา พาเรือนรังนกทั้งสองลอยไปในอากาศ ลูกนกตัวหนึ่งตกอยู่ในหมู่โจร หมู่โจรก็เลี้ยงไว้ให้ชื่อว่า เจ้า สัตติคุมพะ เพราะตกอยู่ในระหว่างกองอาวุธ ลูกนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง ไปตกอยู่ในหมู่ฤๅษี หมู่ฤๅษีก็เลี้ยงไว้ให้ชื่อว่าปุพกะ เพราะไปตกอยู่ในระหว่างกองดอกไม้ ลูกนกที่ตกอยู่กับโจรก็เจริญขึ้นในหมู่โจร หมู่โจรก็สั่งสอนในทางพาล ลูกนกที่ตกอยู่กับฤๅษี ก็เจริญขึ้นในหมู่ฤๅษี หมู่ฤๅษีก็สั่งสอนในทางปราชญ์ ครั้นกาลล่วงมา ยังมีพระมหากษัตริย์ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองปัญจาลราช เสด็จออกเที่ยวประพาสยิงเนื้อในป่า จึงรับสั่งแก่หมู่เสนาข้าราชการว่า เนื้อหนีออกไปด้านใครจะปรับโทษแก่ผู้นั้น รับสั่งแล้วให้ล้อมซึ่งพุ่มป่า ครั้งนั้นยังมีเนื้อทรายตัวหนึ่ง เลยเห็นพวกเสนาเข้ามาล้อมก็ตกใจ วิ่งออกมาตรงหน้าพระมหากษัตริย์ พระองค์ก็ขัดพระทัย เสด็จขึ้นสู่รถกับนายสารถี ขับไล่เพื่อจะจับพระฤคีในป่าใหญ่ ครั้นเนื้อทรายหายไปจึงกลับมาหยุดสงคงคา เสวยวารีที่ริมธารใกล้บ้านพวกโจร แล้วทรงบรรทมใต้ร่มไม้สาขา ครั้งนั้นโจรทั้งหลายไปเที่ยวป่า ยังอยู่แต่นกแขกเต้ากับพ่อครัว นกแขกเต้า จึงบินออกจากบ้านเห็นพระยาทรงเครื่องประดับบรรทมอยู่ จึงบินกลับมาบ้านบอกแก่พ่อครัวว่า บุรุษผู้หนึ่งมีเครื่องประดับมานอนหลับอยู่ เราจะฆ่าให้ตายแล้วเปลื้องเอาเครื่องประดับ จับสองเท้าลากไปทิ้งในที่ไกล พระมหากษัตริย์นั้นตื่นขึ้น ได้ยินนกพูดกับพ่อครัวก็มีความกลัวแก่อันตราย รีบเสด็จขึ้นรถกับนายสารถี นี้มาถึงอาสมศาลาแห่งฤาษีทั้งหลาย วันนั้นพระดาบสทั้งสองไปเที่ยวป่าหาผลไม้ อยู่แต่นกแขกเต้าเฝ้าศาลา นกแขกเต้าเห็นพระมหากษัตริย์เสด็จมา จึงมีวาจาปฏิสันถานการต้อนรับว่า มหาราช ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นพระยาอันประเสริฐ พระองค์เสด็จมาครั้งนี้ดีหนักหนา เชิญพระองค์เสด็จมาสู่อาราม ทรงประทับพักพระกายให้สบายอารมณ์ และจึงเสด็จไปเบื้องหน้า พระยาได้ฟังวาจานกแขกเต้ากล่าวดังนี้ ก็มีพระทัยโสมนัสหันษา ทรงสรรเสริญนกแขกเต้าที่อยู่กับฤาษีมีประการต่างๆ ตรัสติเตียนนกแขกเต้าที่อยู่กับโจรเป็นอันมาก นกแขกเต้าได้ฟังพระยากล่าวสรรเสริญ และนินทาครั้งนั้น จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระยาผู้ประเสริฐ นกแขกเต้าที่ไปอยู่กับโจรนั้น เป็นพี่น้อง ท้องเดียวกันกับข้าพเจ้า แต่ไปอยู่ในหมู่โจร หมู่โจรก็สั่งสอนด้วยทางพาล นกนั้นก็เป็นพาลใจบาปหยาบช้า ตัวข้าพเจ้ามาตกอยู่ในหมู่ฤาษี หมู่ฤาษีก็สั่งสอนในทางปราชญ์ บุคคลใดคบหาสมาคมด้วยนักปราชญ์แล้ว ก็จะเป็นนักปราชญ์ บุคคลคบหาสมาคมกับคนพาลแล้ว ก็คงเป็นพาล อาจารย์เป็นพาลแล้ว ศิษย์ก็จะเป็นพาล คนพาลเปรียบเสมือนยาพิษ บุคคลใดบริโภคเข้าไปแล้วก็คงจะมัวเมา คนพาลเปรียบเหมือนปลาเน่า เอาใบไม้มาห่อ ก็พาใบไม้ให้เหม็นเช่นปลาเน่า คบคนพาลพาสันดานให้เป็นบาปหยาบช้า ย่อมชักพาให้ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ คนพาล ย่อมนำมาซึ่งความพินาศ ทั้งชาตินี้ชาติหน้า เมื่อนกแขกเต้ากล่าวซึ่งโทษแห่งคนพาล พระยาปัญจาลราช ได้ฟังก็เลื่อมใสสรรเสริญ ด้วยถ้อยคำมีประการต่างๆนานา ขณะนั้นพระฤาษีทั้งหลายก็กลับมาแต่ป่า พระมหากษัตริย์ก็ถวายอภิวันทนา แล้วก็พูดวาจาให้เป็นที่ยิ่งนัก พระยาจึงอาราธนาพระฤาษีทั้งหลาย ให้เข้าไปในสวนอุทยาน ฤาษีทั้งหลายก็รับอาราธนา พระยาก็ลาดาบสขึ้นสู่รถ กลับยังพระนคร รับสั่งให้อภัยแก่นกแขกเต้าทั้งหลาย ไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเบียดเบียนบีทา ครั้งนั้นพระฤาษีทั้งหลาย ก็พากันมาอยู่ในสวนพระราชอุทยาน พระองค์ก็ทรงถวายปัจจัยทาน มีอาหารเป็นต้น ครั้นพระองค์สิ้นพระชนม์ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยสุขตามกุศลวาสนา ดังวิสัชนามาฉะนี้ คนพาลเป็นเหมือนกับนกที่อยู่กับโจร คบปราชญ์เป็นปราชญ์เหมือนนกอยู่กับพระฤาษี ใช่จะมีแต่นิทานนี้ก็หาไม่ ยังมีนิทานอื่นต่อไปอีกหลายเรื่อง สำหรับนิทานเรื่องนกแขกเต้านี้ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล เจริญธรรม